สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนีน่านามสกุลศรีสายอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ โรคร้ายที่สุดที่เป็นกับฉันนะมะเร็งปากมดลูก
ฮ่าฮ่าฮ่าหน้าหน้าหน่อยหน้าหน่อย ได้ยินไหมเขาบอกเขาเป็นโรคอะไร
เป็นมาหลายปี แฟนก็หนีไปหาเมียน้อยบอกว่านอนกับดิฉันบ่อร้าง หมดเงินรักษาโรงพยาบาลล้านห้าตอนนั้นแฟนเป็นไตเรือดำ เป็นหลายปี ไปหาหมอนู้หมอนี้ปวด คนเป็นมะเร็งนะถึงจะหายหรอกก็ตรงวิตกว่ามีเชื้อมะเร็งนะออดออดแอแอ ว่าเออลูกเข้าในนี่เป็นพิษพ่อก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตชื่อฮาริมะเมืองแก้วและลูกสาว อ่า พอพ่อเอาเป็นอัมพฤกษ์อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ ก็จำได้ก็กินอะไรคนชายนะอ่านั่นแหละมันเรียกไม่ถูกนะ
ไม่ถูกตัวเองก็ต้องกิน
เป็น ไม่แนะนำลูกไม่แนะนำบอกว่า ตานี่ตานี่มั่ว ไปหาหมอพาลูกไปสตูลบอกว่ามาต้องตัดแว่นนะ ไม่ตัดไม่ลอกใส่แว่นไม่ได้ เจ็บหัวเข่า สาย เบาหวานมาตามเลยนะคนเราลูกนะพอแก่แล้วนะพอลูกให้กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็กินกาแฟนั่นแหละที่ดำๆกาแฟอะไรไม่รู้นะ อ่า กินได้ห้าซอง โอ้ จะได้กินนะปวดเรียกอีมานะมาหายใจไม่ออกนี่เป็นไง ตื่นมามาหยอดเอนไซม์ไปเลยห้าซอง ห้าซองคนนั้นหยอดห้าซองเลยค่ะพอหยอดจะเออมาเป็นไงมันยังช่วยลูก พอกินกินเสร็จแล้ว พอปวดตรงนี้อีกปวดไม่เป็นที่เดี๋ยวพูดนั่นแหละโรคเดียวกันเลยนะ อ่าโรคเดียวกันปวดปวดให้น้องแน็กพาไปหาหมอโทรหาอีมาอีมาว่ามาไปโรงพยาบาลกรุงเทพดีกว่าไปเช็คไปไหน ลูกว่าไงไม่ไปเช็คไปโรงพยาบาลกรุงเทพมันแพงมาเป็นมือเสียดายเงินลูก ก็ไปหามาตำแยมา ให้เขาแฟะให้เขาแฟะให้เขาแยก็โอเคสักพัก เยี่ยวก็ไม่บ่อยเป็นนิ้วด้วยนะคะนี่ เป็นนิ้วด้วย ก็กินลูกว่ามากินตัวนี้ได้อาเดลีน่านะนะอ่านั่นแหละกินกินที่นี่ตลอดให้สิบห้าวันวันละเม็ด พอกินกินลูกถามมางานมาโอ้ก็โอเค เห็นไหมแฟนแต่งงานใหม่นะ แต่งงานใหม่แฟนว่าเออมึงไปกินตัวนี้โอเคมึงปวดไหมไม่ปวดเลยเอาก็ไม่ปวดเมื่อก่อนเอาปวดนะมึงเอาอะไรไงนะกูปวดพูดอย่างนี้กับแฟนนะ อย่างนี้เอาอะไรไม่ปวดแล้ว
ไม่ไม่ อะไรนะอะไรนะอีกทีนะเอาก็ปวดอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจภาษาเดียวกันใช่ไหม
เอา อ่าภาษาเดียวกัน
ภาษาเดียวกันคือ
จ้า
คือมีอะไรกันใช่ไหม
อ่า
อ๋อ หมายความว่าเวลามีอะไรกันปวดเจ็บอ๋อที่เขาพูดตรงๆเลยเอากันปวดโอเค
โอ้ ใช่ไหมปวด แล้ว
อ่าอ่ามาต่อ
และเกียรีน่า
อ่า
ไปได้สิบห้าวัน
อืม
ก็ขอเลยนะขอเพิ่มหน่อยนะมีตังค์ซื้อนะ
อืม
ขโมยของลูก
อ่า
ขโมยนะบอกตรงๆขโมย
อืม
ขโมยของลูกได้กล่องหนึ่งก็กินตอนนี้ยังกินอยู่ก็โอเคแฟนว่าเออขายของมึงยืนได้นะมึงไม่ปวดเอวแล้วมั้ยอย่างนี้สบายเลยมึงกะนอนไปเลยมึงไม่ต้องมาเหยียบกูแล้วกูหายแล้ว
ครับ
อ่า มาเปิดพิษและขอบคุณที่เปิดพิษมากค่ะ
โอ้
ผู้หญิงเราอย่าลืมอารีน่านะคะ
มะเร็งปากมดลูก
มาแรงไม่มีใครหายตายลูกเดียวแต่คนนี้
อ่า
หนึ่งในล้าน
โอ้ ดีใจด้วยครับนะดีใจด้วยจริงๆเนาะ ยอดเยี่ยมมากเลยเขาจะไม่รู้นะครับว่ามะเร็งปากมดลูก ด้วยตัวเองเขาล่ะครับเขาเหมือน